ไปตรวจสอบเรื่องของการเดินทางกันต่อนะคะ การเดินทางด้วยรถไฟปีนี้ก็ได้รับความนิยมนะคะ คาดว่าจะมีผู้โดยสารที่สูงสุดต่อวันนับแสนคนเลยทีเดียวค่ะ ติดตามเพิ่มเติมกับทางคุณธนนชัยกุลสิงห์นะคะ รายงานสดมาจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ เชิญค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ย้ายขบวนรถทางไกลจากสถานีรถไฟหัวลำโพงมาให้บริการที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้ใช้บริการเดินทางกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับโดยจะพบว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาประชาชนเข้ามาใช้บริการอย่างหนาแน่นเลยนะครับขณะที่รฟท.คาดการณ์ว่าตลอดทั้งวันนี้จะมีผู้โดยสารเดินทางสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 86,700 คนครับ รถโดยสารสาธารณะนะครับทยอยเข้ามาส่งผู้โดยสารที่บริเวณประตู 4 ของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเพื่อใช้บริการรถไฟทางไกลของการรถไฟแห่งประเทศไทยเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับโดยจากการสังเกตนะครับพบว่าได้มีการทำป้ายบอกทางที่ชัดเจนครับและหากเดินเข้ามาภายในอาคารนะครับจะพบจุดจำหน่ายตั๋วและร้านค้าไว้คอยให้บริการจำนวนมากนะครับส่วนประชาชนที่ซื้อตั๋วแล้วนะครับต่างจับจองที่นั่งเตรียมที่จะเช็คอินเดินทางตามเวลาที่กำหนดสำหรับการเดินทางวันนี้นะครับขบวนรถล่าสุดได้ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วในช่วงเวลา 10:35 น.ครับเป็นขบวนรถด่วน 71 กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีนะครับจากนั้นในช่วงบ่ายขบวนรถทั้งสายใต้สายเหนือและสายอีสานนะครับซึ่งขบวนรถสุดท้ายนะครับก็จะเดินทางออกในช่วงเวลา 23:05 น.ครับขณะที่รฟท.คาดการณ์ว่าตลอดทั้งวันนี้จะมีผู้โดยสารเดินทางสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 86,779 คนครับการรถไฟแห่งประเทศไทยยังคาดการณ์นะครับว่าตลอดช่วงสงกรานต์นี้จะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟเป็นจำนวนมากนะครับในส่วนของขบวนรถที่ให้บริการเป็นประจำยืนยันว่าตั๋วโดยสารถูกจองเต็มทั้งหมดทุกชั้นทุกขบวนแล้วแต่การรถไฟได้จัดขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสารจำนวน10ขบวนนะครับในเส้นทางสายเหนือ5ขบวนและเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน5ขบวนรองรับปริมาณการโดยสารได้เพิ่มวันละประมาณ 8,000 คนครับจากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับยอมรับว่าปัญหามีบ้างเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการเดินทางรฟท.จึงได้เสริมป้ายบอกทางและได้จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกยืนยันว่ามีความล่าช้ากว่าการให้บริการที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับขณะที่ผู้โดยสารรายนี้บอกนะครับว่าได้เข้ามาใช้บริการที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นครั้งแรกครับยอมรับว่ามีความสะดวกสบายมากกว่าการใช้บริการที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับแต่เนื่องด้วยเป็นครั้งแรกก็ยังมีความสับสนบ้างเล็กน้อยแต่ก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกอยู่ตลอดเวลาครับส่วนเรื่องการจำหน่ายตั๋วปลอมนะครับก็มีความกังวลใจครับจึงเลือกที่จะเดินทางเข้ามาซื้อตั๋วที่จุดจำหน่ายตั๋วในสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แทนครับลองไปฟังเสียงกันดูครับ
ตรงนี้มันก็โอเคดีกว่ากว้างขวางสะดวกทันสมัย ก็ดูป้ายเตือนป้ายอะไรตามสอนมั่งบางทีก็ถามเจ้าหน้าที่มั่งก็งงๆเพราะว่ามาครั้งแรกยังไม่คุ้นชินนะภาพรวมก็โอเคค่ะ ไม่ได้เกี่ยวค่ะก็มาซื้อที่เคาน์เตอร์เลยค่ะ ก็มั่นใจกว่า
การรถไฟแห่งประเทศไทยรายงานด้วยนะครับว่าขณะนี้มีประชาชนตกเป็นเหยื่อการซื้อตั๋วนอกระบบจำหน่ายตั๋วของการรถไฟนะครับซึ่งไม่สามารถใช้เดินทางได้จริงจึงขอแจ้งเตือนผู้โดยสารใช้ความระมัดระวังในการซื้อตั๋วโดยสารจากบุคคลภายนอกนะครับหรือจากโซเชียลมีเดียนะครับที่ไม่ใช่ของการรถไฟครับ คุณพรวดีคุณจิรชตาครับจะเห็นได้ว่าด้านหลังของผมนี้ผู้โดยสารค่อนข้างที่จะบางตาเนื่องจากในช่วงเช้าที่ผ่านมานี้ประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาบางส่วนแล้วนะครับขณะที่คาดการณ์ว่าในช่วงค่ำของวันนี้จะมีผู้โดยสารหนาแน่นครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ